พ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมว เหมียวหมี่
อ๋อแล้วถ้าคนที่สองอะค่ะ
ใช่
ยังนึกไม่ออกเลยครับ
เนี่ยคิดยากเลย มีแต่คนถามว่าแบบว่า เอ้ย เนี่ย ถ้าเกิดชื่อลูก คือมีคนชอบชื่อลูกเราเยอะเนอะบอกว่าเราตั้งอย่างนี้แล้วอีกคนนึงจะชื่ออะไรบอกนั่นน่ะสิ อีกคนนึงจะชื่ออะไร
ลำบากใจเลยเนี่ย
ชื่อจริงอะค่ะชื่อจริง
ชื่อจริง อ่ะเดี๋ยวบอก เอ้ยเรายังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะ
บอกเลยบอกเลยเอาบอกนี่เลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วเอาบอกเลย
ชื่อจริงชื่อมนลีนาค่ะ
มลีนาครับผวนครับผวน
มา
มารินนท์
มาลีนนท์ ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะผมรู้สึกว่า ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเรานี่อยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแบบอยากให้ลูกอะใช้นามสกุลมาลีนนท์เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยบอกว่าผมมันธรรมดา
ใช่ ก็คือมนม
มอม้านอหนูต่อเต่ากะลัน
มานอหนูต่อเต่ามนที่แปลว่าใจอะค่ะ แล้วก็ลีนา
ครับคุณหมดนะ
ใช่
แปลว่า
แปลว่าใจที่มั่นคงค่ะ ใจที่จงรัก แต่ถ้าเกิดเป็นทางละตินน่ะ จะแปลว่าผู้หญิงที่พราวเสน่ห์เราต้องมน
สะกดพ่อทุกวันเลย
มีความหมายด้วย
และบวกเลขดีด้วยนะครับ
ใช่ บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมาก
ไอเดียเมียผมครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งผวนก่อนครับ
คือผวนก่อน
ผวนก่อนคุยกันเล่นๆไงมาลีนนท์ก็เลยคุยว่าแบบ
แล้วก็ คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเอ้ยมันก็ได้
ก็
แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหม เพราะชื่อมันควรต้องมีความหมาย แล้วพอมันมีความหมายพอดี
แล้วความพีคคือพอไปดูวันเกิดแล้วอะเขาต้องเกิดวันอาทิตย์เท่านั้น ก็เลยต้องแบบตอนแรกไปดูกับมีคนเขาบอกเฮ้ยวันนี้ชื่อใช้ชื่อนี้ไม่ได้กลายเป็นว่า
คือเลิกอะค่ะ มันมีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ แต่ถ้าวันศุกร์อะจะใช้ชื่อมนลีนาไม่ได้ เพราะว่าลอลิงไม่ได้สำหรับคนเกิดวันศุกร์
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยจะต้องเกิดวันอาทิตย์
สนามมากนะลูกเอ้ย
อย่าลืมพ่อ
อย่าลืมพ่อนะ ใช้คำเห็นภาพเลยเดี๋ยวพ่อจะกอดชายกระโปรงหนูไปนะลูก
ถ้าเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่โอ้ยน้ำตาซึมเลยเดี๋ยวพ่อจะจับเพิดหนูไปนะลูก กระตุกไว้แน่นๆเลย